เอาละค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันช่วงที่2นะคะขออนุญาตเรียนต้อนรับนะคะแล้วก็แนะนำถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะกับ Dr.Sopon Pornchokchai ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทนะคะ Agency for Real Estate Affairs ค่ะแล้วก็ยังอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะท่านเป็นคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับรายการเป็นครั้งที่2แล้ว
ยินดีครับ ครับ
นะคะอาจารย์เขียนหนังสือเล่มนี้ขอบอกว่าเวอร์ชัน1หน้าปกคล้ายๆกัน
อ๋อครับ
ตาได้เอาไปใช้ทำวิทยานิพนธ์
อ๋อยินดีครับขอบคุณมากเลยครับเรียกไปใช้
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วที่มาของหนังสือเล่มนี้อยากให้อาจารย์อธิบายสักนิดนึงค่ะว่า CSR ที่แท้
อ๋อครับ ครับ
คืออะไรคะอาจารย์คะ
ครับก็CSR ที่แท้ก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยครับของวิสาหกิจ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวิสาหกิจก็อาจจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ได้นะครับ
ค่ะ
ในความรับผิดชอบ <coughs> ก็คือการที่เราต้อง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อส่วนรวมเนี่ยครับ
ค่ะ
ทีนี้ปฏิบัติยังไงบ้างใน หนังสือเล่มนี้ก็ไปอัญเชิญพระราชดำรัสของในหลวงนะครับเขียนเรื่องความรับผิดชอบมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ได้รับพระราชทานมาอยู่ปกหลังเนี่ยครับ
ได้ค่ะ
ซึ่งก็เป็น พระราชดำรัสที่มี คุณค่าที่เราควรจะได้ศึกษาเนี่ยครับอย่างในนี้เรื่องของความรับผิดชอบก็จะบอกว่าความรับผิดชอบคือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ทำจะหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับจะหลีกเลี่ยงละเลยไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของความรับผิดชอบเป็น
ค่ะ
obligation อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการ volunteer อะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะก็เลย ยกพระราชดำรัสนี้มาเพื่อที่จะได้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นเรียนรู้จากพระราชดำรัสครับ
ค่ะเชื่อว่าคงจะไม่เสียเวลามากจนเกินไปนะคะอยากจะขออัญเชิญพระบรมราโชวาทเต็มๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะอาจารย์ค่ะขออนุญาตอ่านค่ะ
ครับ ครับเรียนเชิญครับ ครับ
พระบรมราโชวาทความรับผิดชอบที่อาจารย์ได้อัญเชิญมาอยู่ในปกหลังของหนังสือนะคะเขียนไว้ว่าการจะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่นนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูงไม่บิดเบือนข้อเท็จจริงไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงานสำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่าความรับผิดชอบให้ถูกต้อง
ครับ
ขอให้เข้าใจว่ารับผิดไม่ใช่การรับผิดหรือถูกลงโทษรับชอบไม่ใช่รับรางวัลหรือรับคำชมการรู้จักรับผิดหรือยอมรับรู้ว่าอะไรผิดพลาดเสียหายและเสียหายเพราะอะไรเพียงใดนั้นมีประโยชน์ทำให้บุคคลรู้จักพิจารณาตนเองยอมรับความผิดของตนเองโดยใจจริงเป็นทางที่จะช่วยให้แก้ไขความผิดได้และให้รู้ว่าจะต้องปฏิบัติแก้ไขใหม่ส่วนการรู้จักรับผิดชอบหรือรู้ว่าอะไรถูกอันได้แก่ถูกตามความมุ่งหมายถูกตามหลักวิชาถูกตามวิธีการนั้นมีประโยชน์ทำให้ทราบแจ้งว่าจะทำให้งานสำเร็จสมบูรณ์ได้อย่างไรจากได้ถือปฏิบัติต่อไป นอกจากนั้นเมื่อเข้าใจความหมายของคำว่ารับผิดชอบตามนัยดังกล่าวแล้วผู้ที่เข้าใจซึ้งในความรับผิดชอบจะสำนึกตระหนักได้ทันทีว่าความรับผิดชอบคือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ทำจะหลีกเลี่ยงละเลยไม่ได้นะคะนี่ก็คือพระบรมราโชวาทที่ได้พระราชทานไว้ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2519 อาจารย์คะจริงๆแล้วพระบรมราโชวาทมีหลายบทมาก
ครับ
เหตุผลอะไรอาจารย์ถึงได้เลือกบทนี้คะ
ครับเพราะว่าเราแปล CSR เนี่ยเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงความรับผิดชอบก็คือเป็น obligation ที่เราต้องทำ ดังนั้นก็เลยเอาคำจำกัดความของความรับผิดชอบนี้เนี่ยมาให้ทุกคนได้รับทราบว่าความรับผิดชอบคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เป็น
ค่ะ
แนวทางที่ถูกต้องเป็นมงคลกับตัวเราเองเนี่ยครับไม่ใช่เป็นการทำลักษณะที่อาสาสมัครทำเฉยๆซึ่งอันนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องความรับผิดชอบโดยเฉพาะครับ
ค่ะ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดได้นะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับ ครับ
ทรงเป็นตัวอย่างในการรับผิดชอบต่อประเทศชาติแล้วก็ในทุกๆบทบาทอย่างสูงสุดแล้วก็อย่างดีเยี่ยมด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นขออนุญาตไปกันที ละภาคในนี้ในหนังสือค่ะอาจารย์คะก็จะมีทั้งหมดกี่ภาคด้วยกันคะ
ครับ ยินดีครับ มี5ภาคครับ
5 ภาคนะคะแล้วแต่ละภาคมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันไปอย่างภาคที่1จะเป็น
ครับ
CSR ที่แท้เป็นอย่างไร
ครับ
ถ้าพูดกันตรงนี้สั้นๆ CSR ที่แท้เป็นอย่างไรคะอาจารย์คะ
ครับก็อีกนิดนึงนะครับก็อย่างเรื่องความรับผิดชอบนี่
ค่ะ อือฮึ
ใส่ไว้ขอพระราชทานไว้เนี่ยจะก็เป็นมงคลกับเราด้วยนะครับคนที่อ่านหนังสือก็ได้รับมงคลอันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ความรับผิดชอบต่อสังคมที่แท้เนี่ยหรือ CSR ที่แท้เนี่ยนะครับก็คือ
อือฮึ
ลักษณะที่เรา ต้องดำเนินการ ใน ความรับผิดชอบในธุรกิจของเราเนี่ยครับก็คือหนึ่งเนี่ยก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายก็คือว่าเราต้องไม่ทำธุรกิจที่ผิดกฎหมายนะธุรกิจที่นอกเหนือจากกฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่อาชญากรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับไม่ใช่ทุกอย่างที่ได้เงินทำทั้งนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประการที่หนึ่งหรือเราทำธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยไม่ไปละเมิดเช่นไม่ไปละเมิดต่อลูกค้าของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม
นะไม่ไปละเมิดต่อชุมชน สร้างเสียงอึกทึกครึกโครมเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ไปละเมิดต่อผู้ถือหุ้นหรือลูกค้าลูกจ้างของเรานะไปเอาเปรียบลูกจ้างเราบางสถาบันการเงินจะมีพนักงานจนกระทั่งตกกระโดดตกตายก็มีอะไรเงี้ยนะครับอย่างนี้นี่ขาดความรับผิดชอบนะครับอันที่สองนี่นอกเหนือจากว่าเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัดแล้วเนี่ยครับซึ่งถือเป็นความรับผิดชอบอันดับแรกแล้วเนี่ยถือเป็นการปฏิบัติตาม
ค่ะ ค่ะ
hard law ก็คือกฎหมายที่ กฎหมายแพ่งกฎหมายอาญากฎหมายผังเมืองเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
อันที่สองคือเราต้องมีความรับผิดชอบในลักษณะที่ รับผิดชอบในเชิงวิชาชีพ
ค่ะ
เช่นว่าจรรยาบรรณแพทย์นะเราทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพส่วนตัวเป็นเปิดคลินิกเป็นหมอ
อืม ค่ะ
นะก็ต้องมีจรรยาบรรณแพทย์หรือว่าเป็นโรงพยาบาลก็ต้องมีจรรยาบรรณแพทย์นะนอกจากจรรยาบรรณแพทย์ยังมีมารยาททนาย
ค่ะ
นะหรือว่า
อืม
จรรยาบรรณของผู้ประเมินค่าทรัพย์สินเนี่ยผมตีราคาทรัพย์สินที่ดินอาคารทั้งหลายเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ต้องมีจรรยาบรรณจะเอาความลับของลูกค้ารายนึงไปบอกคนนึงไม่ได้
อย่างสื่อมวลชนก็ต้องมีจรรยาบรรณของสื่อมวลชนเหมือนกัน
นะ ใช่ครับจะใช้ ใช่ครับจะใช้ปากกาไปทิ่มแทงใครส่งเดชไม่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเรียกว่า soft law เป็นกฎหมายแต่ว่าเป็นกฎหมายอย่างอ่อน
อือฮึ
ซึ่ง
อืม
อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกฎหมายที่
มีบทลงโทษ
ใช่ครับ
แต่เป็นจิตสำนึกใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่ครับซึ่งก็จะมีการกำหนดไว้เหมือนกันอย่างเช่นว่าถ้าเราปีปีนึงเนี่ยเราไม่ปรับปรุงความรู้ของเราเลยเนี่ยครับตลอดช่วงที่ผ่านมาเช่นผมเป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินไม่ไปร่วมสมาคมหรือไป
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาความรู้เพิ่มเติมเนี่ย
อือฮึ
ก็เป็นการทำให้เราบริการลูกค้าได้น้อยลงบริการประสิทธิภาพต่ำลง
ค่ะ
อาจจะไม่ได้รับการต่อใบอนุญาต
ค่ะ อ่า
นะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ จำเป็นต้องมีความเกี่ยวพันกันระหว่าง hard law กับ soft law ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นความรับผิดชอบจากตัวเราไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามทำธุรกิจหรือว่าจะทำงานอะไรก็ตาม
ใช่ครับ แต่ครับอย่างหอการค้าก็จะมีจรรยาบรรณนักธุรกิจ
ค่ะ อ่าฮะ
นะหรือว่าสภาอุตสาหกรรมก็จะมีจรรยาบรรณของเขาเองเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์พูดด้านที่ถูกแล้วคนนี้อยากฟังด้านที่ผิดบ้างหลายๆคนบอกว่า
ครับ ครับ
CSR กำลังฮอตกำลังฮิตทำเลยแต่ว่า CSR ที่แท้ก็มีรูปแบบที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วแล้ว CSR เทียมนะคะอาจารย์ CSR เก๊เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
อ๋อครับ จริงๆแล้ว นอกจากสองเรื่องที่ว่าก็คือกฎหมายการปฏิบัติกฎหมายโดยเคร่งครัดเนี่ยครับ
ค่ะ
ในแง่ของ hard law กับเรื่องของ soft law เรื่องจรรยาบรรณแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เราไป
ค่ะ
บำเพ็ญประโยชน์คือถ้าเราเป็นนักธุรกิจเราเป็นคนทั่วๆไปเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ควรจะบำเพ็ญประโยชน์จริงๆแล้วการเป็นประโยชน์นั้นถือว่าเป็นธรรมดาอย่างเมื่อคืนนี้เราฝันร้าย นะฮะตื่นเช้าขึ้นมาอาจจะไปทำบุญตักบาตรที่กับพระที่ยืนอยู่ที่ตลาด
อืมอืมอืม
หรืออาจจะไปทำสังฆทานหรืออะไรก็ตามก็เป็นการทำบุญหรือว่าอาจจะไป
ค่ะ
ช่วยภาพ